ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นแอป BLOCK Puzzle Master ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ การถอนแอปนี้นะครับ ก็จะอยู่ขั้นต่ำที่ 1 บาทเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการถอนแอปนี้ แต่ว่าการถอนนะครับเพื่อนๆต้องถึงระดับ 8 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ ต้องอยู่ประมาณระดับ 8 ระดับ 9 ประมาณนี้นะครับ ถึงจะมีตรงถอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงถอนครับ 0.12K ตรงนี้กดเข้ามาหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนของเขานะครับ ตรงนี้จะเป็น ตัวผู้ใช้ใหม่นะครับ สามารถรับ 1 บาทได้เลยนะครับ ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ถ้าใครโหลดแอปแล้วสามารถถอนได้นะครับ เพื่อนๆก็ บอกผมไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ บอกผมในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถถอนได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าจะหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อเป็นการต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการหาเพชรไม่ใช่ครับ หาเหรียญตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเปิดตรงนี้หนึ่งที่นะครับ มันก็จะเข้าโฆษณาให้เรานะครับ โฆษณามันก็จะนานนิดนึงนะครับ อาจจะ 30 วิ 40 วิประมาณนี้นะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็รอหน่อยนะครับ รอ 12 วินะครับ ตัวนี้มันใช้เวลานานมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ การถอนก็จะอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ถ้าใครได้ก็อย่าลืมบอกในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการหาเพชรเลยนะครับ ผมได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มา 14K นะครับ ก็จะได้เยอะเหมือนกันเลยละกันนะครับ ไปเล่นต่อไปเลยนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ กดเปิดต่อเลยนะครับ ว่าจะได้เท่ากันหรือเปล่านะครับ โฆษณาตัวนี้ 24 วินะครับ มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ
Spend 10 minutes on it every day.
รอ 17 วินะครับ โฆษณาก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ
Friends. Download now, you can get $100 bonus.
รอก่อนแป๊บนึงนะครับ
Get your money now.
โฆษณาจบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฆษณา จาก เมื่อกี้นะครับ เราประมาณ 12 วินะครับ มันนานมากเลยนะครับ ตัวนี้ รอนิดนึงนะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะได้เพชรเท่าไหร่ครับ ได้มา 14.85 นะครับ ก็จะถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากลองเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ